สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการศึกษาปริมาณเกลือและน้ำปูนใสที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดองค่ะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ นางสาวทิติมาลินีเสนาน้อยเลขที่ 9 นางสาวสรัญญานินอรุณเลขที่ 27 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เสนอ คุณครูอุทัยทิพย์อินแจ้งค่ะ ที่มาและความสำคัญ เนื่องในพื้นที่ชุมชนของคณะผู้จัดทำนะคะ มีการปลูกมะขามดองจำนวนมากและราคาตกต่ำทำให้ประชากรในชุมชนเกิดการแปรรูปมะขามดองเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น การทำมะขามดอง เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชากรในชุมชน เมื่อทิ้งมะขามดองไว้ในเวลานานทำให้พบว่ามะขามดองไม่มีความกรอบและมีสีที่ดำคล้ำลง จากปัญหาที่ทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นทำให้ผู้จัดทำได้จัดหาวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการใช้เกลือและน้ำปูนใส เพื่อเพิ่มความกรอบและทำให้สีสันของมะขามมีความสวยงาม จากการสืบค้นพบว่าเกลือและน้ำปูนใสสามารถทำให้มะขามดองมีความกรอบและสีสันที่สวยงามค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาปริมาณเกลือที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง 2. เพื่อศึกษาปริมาณน้ำปูนใสที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง สมมติฐาน ปริมาณเกลือและน้ำปูนใสส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง ตัวแปรที่ศึกษา ตอนที่ 1 ศึกษาปริมาณเกลือที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง ตัวแปรต้นปริมาณเกลือ ตัวแปรตามความกรอบและสีของมะขามดอง ตัวแปรควบคุมอุปกรณ์มะขามน้ำเปล่า ตอนที่ 2 เพื่อศึกษาปริมาณน้ำปูนใสที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง ตัวแปรต้นปริมาณน้ำปูนใส ตัวแปรตามความกรอบและสีของมะขาม ตัวแปรควบคุมอุปกรณ์มะขามน้ำเปล่า
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ทราบวิธีการทำให้มะขามดองมีความกรอบและมีสีสันน่ารับประทานมากที่สุด 2. ได้ทราบปริมาณเกลือและปริมาณน้ำปูนใสที่ส่งผลให้มะขามมีสีสันและความกรอบมากที่สุดค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. มะขาม 2. น้ำเปล่า 3. กระป๋องสำหรับทดลอง 4. เกลือ 5. น้ำปูนใส 6. เหยือกตวง 7. มีดสำหรับปอกมะขาม เครื่องมือพิเศษนะคะก็จะมีเครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ วิธีการดำเนินการ ตอนที่ 1 ศึกษาปริมาณเกลือที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง 1. เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ทำการทดลอง 2. ปอกเปลือกมะขามให้เรียบร้อย 3. นำเกลือมาละลายน้ำ กระป๋องที่ 1 ใส่เกลือ 100 กรัม กระป๋องที่ 2 ใส่เกลือ 200 กรัม และกระป๋องที่ 3 ใส่เกลือ 300 กรัม จากนั้นคนให้เข้ากัน 4. นำมะขามใส่ในกระป๋องที่ละลายเกลือไว้ทั้ง 3 กระป๋อง เป็นเวลา 1 คืน 5. นำมะขามที่แช่เกลือเป็นเวลา 1 คืนมาล้าง แล้วนำน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ตอนที่ 2 ศึกษาปริมาณน้ำปูนใสที่ส่งผลต่อความกรอบและสีของมะขามดอง 1. เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ทำการทดลอง 2. ปอกเปลือกมะขามให้เรียบร้อยและแช่เกลือแต่ละกระป๋องในปริมาณที่เท่ากัน 3. ละลายน้ำปูนใส กระป๋องที่ 1 ใส่น้ำปูนใส 1 ลิตร กระป๋องที่ 2 ใส่น้ำปูนใส 2 ลิตร และกระป๋องที่ 3 ใส่น้ำปูนใส 3 ลิตร 4. นำมะขามใส่ในกระป๋องที่ละลายน้ำปูนใส ไว้ทั้งสามกระป๋องเป็นเวลา 1 วัน 5. นำมะขามที่แช่น้ำปูนใสเป็นเวลา 1 วันมาล้าง แล้วใส่น้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ค่ะ สรุปผลการทดลอง ผลการศึกษาการดองมะขามด้วยเกลือ ตารางที่ 1 แสดงความกรอบและสีมะขามดองจากปริมาณเกลือที่แตกต่างกัน จากตารางที่ 1 จากการดองมะขามด้วยเกลือ กระป๋องที่ 1 ปริมาณเกลือ 100 กรัม พบว่ามะขามดองไม่มีความกรอบ มีสีคล้ำ กระป๋องที่ 2 ปริมาณเกลือ 200 กรัม พบว่ามะขามดองมีความกรอบ มีสีสวย และกระป๋องที่ 3 ปริมาณเกลือ 300 กรัม พบว่ามะขามดองไม่มีความกรอบและมีสีซีดค่ะ ผลการศึกษาการดองมะขามด้วยน้ำปูนใส ตารางที่ 2 แสดงความกรอบและสีมะขามดองจากปริมาณน้ำปูนใสที่แตกต่างกัน จากตารางที่ 2 จากการดองมะขามด้วยน้ำปูนใส กระป๋องที่ 1 ปริมาณน้ำปูนใส 1 ลิตร พบว่ามะขามดองไม่มีความกรอบ มีสีคล้ำ กระป๋องที่ 2 ปริมาณน้ำปูนใส 2 ลิตร พบว่ามะขามดองมีความกรอบ มีสีสวย และกระป๋องที่ 3 ปริมาณน้ำปูนใส 3 ลิตร พบว่ามะขามดองไม่มีความกรอบ และมีสีที่คล้ำค่ะ